ชุดครัว
อือฮึเออน่ารักจัง
ว้าวขอดูก่อน มีตะแกรงมีไข่โอ้มีเยอะจังของหนู
นี่ไงของไททันกบล้อดินสอใช่ไหมครับ
ดีจังที่ใส่มาด้วย
สีเหลือง อะไรอ่ะ อืม
การบ้าน
ไม่ใช่เอาไว้เขียน เอาวางไว้ เอาวางลง อ่ะหยิบอันไหนออกมาดูอีกซิมีอะไรบ้าง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อืมห่อของขวัญด้วยเหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวค่อยแกะเอาวางไว้
หรือว่าเป็นดอกกุหลาบแสนสวย
<laughs> ดอกกุหลาบแสนสวย
ทำไมอันนี้มันล็อก ไม่ขอปิดอันนี้ก่อนนะ แจกนะ
ก็ดีลูก
มันล็อกที่ฝาเพื่อไม่ให้